สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับก็ สำหรับวันนี้ ก็กำลังจะเริ่มเข้าสู่ เดือนใหม่นะครับก็คือเดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับเป็นเดือนที่ 11 นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ ปี 2569 ในอีกประมาณ 2 เดือนข้างหน้านะครับ วันนี้มีข่าวดีในเรื่องของราคามันสำปะหลังมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับหลายๆท่านที่ติดตามส.เกษตรวันหยุดมาช่องเราเป็นช่องที่เกาะติดในเรื่องของราคามันสำปะหลังและก็มีการวิเคราะห์ในเรื่องของทิศทางและก็แนวโน้มราคา รวมทั้งวิเคราะห์ปัจจัยและก็สาเหตุที่ส่งผลต่อราคามันสำปะหลังมาอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีในเรื่องของราคานะครับหลายพื้นที่ราคามันสำปะหลังปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรแล้วก็ที่ไหนราคาเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับเดี๋ยวเรามา ไล่เช็คกันนะครับ สำหรับส.เกษตรวันหยุดนะครับได้รับการสนับสนุนจากฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับตรงนี้เป็นสารฉีดทางใบนะครับเรียกว่า ฮอร์โมนฉีดทางใบนั่นเองนะครับพูดง่ายๆเป็นสารที่ช่วย เร่งการเจริญเติบโตนะครับเป็นวิตามินเสริมนะครับก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวมันสำปะหลัง ยางพาราหรือว่าข้าวโพดนะครับฉีดทางใบ1ซองฉีดได้ 5-10 ไร่นะครับผสมน้ำ 200-400 ลิตรนะครับ ถ้ามีพื้นที่น้อยก็สามารถฉีดได้บ่อยตามต้องการ 7 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะมันสำปะหลังหรือว่าอ้อยที่กำลังแตกใบ ถ้าฉีดก็จะ เห็นผลได้เร็วขึ้นนะครับมีคุณสมบัติพิเศษสารช่วยให้แตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มแล้วก็กรดฮิวมิกนะครับ รับประกันคุณภาพโดยส.เกษตรวันหยุดนะครับเรามีแปลงสาธิตแล้วก็ทดลองแล้วใช้ได้ผลที่สำคัญ มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ FC นะครับ ก็ปกติซองละ500 บาทมา แจกจ่ายให้ FC เอาไปทดลองใช้ซองละ179 บาทนะครับสั่ง1ซองมีค่าส่ง30 บาทหรือสั่ง2ซองขึ้นไปฟรีค่าส่งนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ5ซองราคาลดเหลือแค่759 บาทนะครับ5ซองหรือถ้า10ซองก็คือแค่ 1,500 บาทนะครับ หลายๆท่านเอาไปทดลองใช้ได้ผลดีก็กลับมาสั่งซื้อแนะนำให้เอาไปทดลองใช้ก่อนทักซองถึง2ซองนะครับแล้วก็ถ้าได้ผลดีค่อยกลับมาสั่งซื้อ5ซองหรือ10ซองนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจสั่งซื้อก็โทรสั่งซื้อได้จากเบอร์นี้นะครับ 0986503896 นะครับแล้วก็ หรือจะสแกนไลน์สั่งซื้อจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็สั่งซื้อสะดวกสบายครับเก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะครับสนใจก็ สั่งซื้อได้ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสถานการณ์ราคามันล่าสุดในช่วงนี้ ก็พบว่าขยับขึ้นต่อเนื่องนะครับขยับขึ้นต่อเนื่องเพราะเหตุนี้นะครับเดี๋ยวพูดปัจจัยสรุปนิดนึงจริงส.เกษตรวันหยุดพูดไปหลายรอบแล้วนะครับปัจจัยแรกก็คือในเรื่องช่วงนี้ของออกน้อยนะครับต้องยอมรับเพราะว่า เราอยู่ตรงกลางนะครับเราอยู่ระหว่างชาวไร่พี่น้องเกษตรกรกับโรงแป้งนะครับรู้เลยสถานการณ์ โรงแป้งตอนนี้เริ่มที่จะวิ่งหามันมากขึ้นนะครับของก็ขาดนั่นคือของน้อยนะครับ ความต้องการยังเยอะอยู่ก็เป็นปัจจัยหลักนะครับ เป็นกลไกตลาดทั่วไปนะครับ ก็ส่งผลทำให้โรงแป้งแย่งขึ้นราคากันช่วงนี้นะครับตอนนี้แตะ3บาทแล้วเดี๋ยวเราไปดูราคาแต่ละพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นราคาอย่างคร่าวๆนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของการส่งออกนะครับเรามีการส่งออก มีการขยายตัวในเรื่องการส่งออกนะครับ ส่งออกต่อเนื่องเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ส่งผลทำให้ราคามันขยับขึ้นนะครับพูดง่ายๆความต้องการส่งออกยังเยอะนะครับก็คือต่างชาติที่เราไปขายให้นะครับโดยเฉพาะโซนประเทศจีนเนี่ย ก็ยังคงมีความต้องการเยอะเพราะฉะนั้น พอส่งออกเยอะแน่นอนก็จะเริ่มมีการวิ่งหานะครับนั่นก็ส่งผลทำให้ราคาขยับขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้เรายังไม่สามารถที่จะนำเข้าได้จากประเทศเพื่อนบ้านทางด้านกัมพูชานะครับ อาจจะนำเข้าได้จากทางด้านเพื่อนบ้านสปป.ลาวอย่างเดียวแต่ว่าด่านชายแดนกัมพูชายังไม่เปิดในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ราคาก็ยังคง สูงอยู่นะครับของยังคงมีน้อยอยู่นะครับของยังคงมีน้อยราคาจึงสูงนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยอีกตัวหนึ่งครับที่ส่งผล ทำให้ราคา อย่างสูงนะครับนี่คือ3ปัจจัยหลักนะครับท่านผู้ชมในช่วงนี้แล้วก็กำลังจะถึงหน้าไฮซีซั่นของมันในเรื่องมันตากนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็จะเป็นตัวดูดซับมันนะครับส่งผลทำให้ราคาขยับขึ้นนี่คือปัจจัยที่ทำให้ราคามันขึ้นช่วงนี้นะพูดง่ายๆของมีน้อยแต่ความต้องการยังเยอะราคาก็ขยับขึ้นนะครับ แล้วก็ล่าสุด3บาทเห็นแล้วนะครับ 30% นี้3บาทเห็นแล้ว หลายๆท่านจะแย้งว่าแล้วมีโอกาสจะขายได้3บาทไหมช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่ราคาสูงด้วยในช่วงนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงตามมาด้วย พอเปอร์เซ็นต์แป้งสูงตามนี่ก็จะทำให้ ลานที่รับซื้อเป็นมันรวมก็จะขยับราคาขึ้นในขณะเดียวกันบางท่านไปขายที่โรงแป้งก็จะขายได้ในราคาที่สูงตามเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนิดนึงนะครับอัปเดตข้อมูลล่าสุดนี่นะครับข้อมูลล่าสุดในวันฮาโลวีนเนี่ยนะครับวันศุกร์ที่31ตุลาคม มีเจ้านำตลาดไปแล้วนะครับน่าจะสูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ถ้าดูจากสถิติข้อมูลที่ส.เกษตรวันหยุดมีนะครับก็คือ ทางด้านบริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนะครับ อยู่ที่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้ 30% วันนี้บวกขึ้นมาอีก5สตางค์เป็น3บาท10สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับมัน 30% ส่วน 25% อยู่ที่2บาท60 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ มันช่วงนี้ถ้ามันพวกพันธุ์ที่มีแป้งเยอะๆนะครับอย่างน้อย 26-27% ก็มีแล้วนะครับในช่วงนี้เฉลี่ย 26-27% นะถ้ามันแป้งนะครับมันที่เป็นพวก ยี่ห้อเกษตรศาสตร์หรือห้วยบงหรืออะไรเนี่ยนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ขายได้เกือบถึง3บาทแล้วนะครับตอนนี้ถ้าไปขายที่โรงแป้ง แล้วก็ ถ้าเป็นที่ลานตอนนี้2บาทแล้วนะครับมันรวม2บาทมาแล้วหลายๆท่านจะบอกว่าเอ๊ะ2บาทตรงไหนก็ตรงนี้มีข้อมูลจริงนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านจะอยู่โซนไหนไม่รู้นะครับ แต่หลายๆโซนก็ซื้อ2บาทกันนะครับแม้กระทั่งโซนที่กำลังอัดคลิปอยู่นี่ก็2บาทกว่าแล้วนะครับมันรวมนะครับ ที่แถวหนองบัวลำพูแถวอุดรแถวขอนแก่น2บาทขึ้นทั้งนั้นแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับบริษัทแป้งมันแสงเพชรนะครับ อำเภอ หนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ 30% วันนี้3บาท5สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ 25% ก็2บาท55นะครับ ตั้งแต่ 15% ลงมาซื้อเป็นมันรวมราคา2บาท5ก็ถือว่าสูงพอสมควรสูงเลยทีเดียวนะครับ นี่คือชัยภูมิดังนั้นเลยอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ตรงนี้น่าจะเป็นจัตุรัสนะครับชัยภูมิสตาร์ท เช่นเดียวกันนะครับราคาขยับขึ้น มาตั้งแต่วันที่24ตุลานะครับ 30% 3 บาทนะครับ แล้วก็ 25% อยู่ที่2บาท50นะครับ นี่คือในส่วนของชัยภูมิสตาร์ท อีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้อาจจะไม่ใช่ชัยภูมินะครับจอเจริญมาร์เก็ตติ้งอยู่ที่ตำบลบ้านธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ 25% ตอนนี้ซื้อที่2บาท60สตางค์ต่อกิโลกรัม 30% นะครับรับซื้ออยู่ที่2บาท90สตางค์ต่อกิโลกรัมใกล้แล้วนะครับใกล้จะเข้าถึง2บาทแล้วจังหวัดเลยกำลังจะตามจังหวัด ชัยภูมิไปติดๆนะครับ แล้วก็ อีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้อยู่ที่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดโคราชนะครับ แสงเพชรอินเตอร์สตาร์ทนะครับวันนี้รับซื้อนะครับอยู่ที่ 30% 2บาท80นะครับ 25% 2บาท40นะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดโรงแป้งนี้จะมีค่าเบรกนี่นะครับมีบอกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมค่าเบรกก็จะเป็น 30% ก็จะเป็น2บาท90นะครับ 25% ก็จะเป็น2บาท10สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วในส่วนของราคา แล้วอุดรล่ะครับอุดร บอกเลยว่าอุดรราคาช่วงนี้แข่งกันดุเหมือนกันนะครับตรงนี้ confirm นะครับเพราะว่าเรามีเครือข่ายโรงแป้งที่อุดรเยอะนะครับแล้วก็เรามีลานเครือข่ายลานเยอะ ช่วงนี้ต่อสู้กันรุนแรงนะครับตรงนี้บริษัทชาวดีอีสานนะครับอยู่ที่กุมภาวาปีจังหวัดอุดรนะครับ โซนนั้นก็จะมีหลายๆโรงแป้งที่แข่งกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวดีแก่นเจริญนะครับแก่นเจริญกระนวลนะครับชาวดี หรือCK นะครับโซนนู้นก็ราคาไม่หลุดกันเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ ตอนนี้ 30% รับซื้ออยู่ที่2.95 บาทนะครับ 25% รับซื้ออยู่ที่2.45 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ชาวดีนี่ถ้าเป็นชาวไร่น่าจะมีค่าเบรกด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นราคาที่อุดรนะครับที่เหลือก็ ราคา ขยับขึ้นนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านแย้งมาว่าขึ้นที่ไหนไม่เคยเห็นนะครับก็ขึ้นแถวนี้ครับ <laughs> ตอนนี้ ลานเครือข่ายส.เกษตรวันหยุดนะครับบอกเลยรับซื้อรวมค่าเบรกด้วยนะครับรวมค่าทุกอย่างแล้วอยู่ที่2.10 บาทถึง2.15 บาทนะครับมันรวม ทั้งหนองบัวลำพูทั้งอุดรนะครับอุดรก็มีหลายโรงเลยหลายลานเลยนะครับตอนนี้แข่งกันบางพื้นที่ก็ซัดไป2.20 บาทแล้วนะครับมันรวมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสทองครับราคามันขยับขึ้นต่อเนื่องพุ่งไม่หยุด เป็นข่าวดีสำหรับ ท่านผู้ชมที่มีมันขายในช่วงนี้นะครับ แล้วก็หลายๆท่านกังวลใจว่าจะเปิดด่านแล้วราคาจะไปยังไง ขออธิบายนิดนึงนะครับหลายๆท่านจะเข้าใจผิดในเรื่องของการนำเข้ามันสำปะหลังนะปี 66 เนี่ยเป็นปีที่ราคามันขายได้4 บาทเนี่ย เราก็มีการนำเข้านะครับท่านผู้ชมยังคงมีการนำเข้าเยอะอยู่แต่ปัจจัยหลักๆไม่ได้เกี่ยวกับการนำเข้าการนำเข้าอาจจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับ แต่องค์ประกอบหลักที่ส่งผลทำให้ราคามันสูงนี่ก็คือในเรื่องของ ส่งออกนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราส่งออกได้เยอะนั่นคือราคามีโอกาสสูงนะครับแต่ต้องไปดูด้วยว่าส่งออกราคาสูงไหมปีนี้นะตั้งเป้าไว้ 7.5 ล้านตันนะครับส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าน้ำมันสำปะหลังเราไม่ได้ส่งออกเป็นหัวมันสดนะครับเราส่งออกเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นมันเส้นก็คือมันตากหรือว่าแป้งมันสำปะหลังสาคูนะครับพวกนี้นะครับ มันอัดเม็ดพวกนี้นะครับ เราส่งออกเป็นผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังรวมปีนี้ตั้งเป้าไว้ 7.5 ล้านตันน่าจะทะลุเป้านะครับปี 67 ที่เป็นปีที่ราคามันต่ำที่สุดเนี่ยเราส่งออกได้แค่ 6 ล้านตันนะครับ แล้วปี 66 ซึ่งเป็นปีที่ราคามันสำปะหลังสูงที่สุดเนี่ย เราส่งออกได้มากถึง 8 ล้านตันนะครับ นั่นก็คือจะเป็นปัจจัยที่น่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ราคามันขยับขึ้นแล้วก็ช่วงนี้ไปดู ราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับก็เริ่มที่จะมีขยับขึ้นแล้วเช่นเดียวกันนะครับราคาส่งออกด้วยก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดโดยการสั่งซื้อฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ1ซองฉีดได้ 5-10 ไร่นะครับรับประกันคุณภาพโดยส.เกษตรนะครับส.เกษตรวันหยุดเรามีแปลงสาธิตนะครับทั้งอ้อยข้าวมันสำปะหลังนะครับเราฉีดหมดแล้วนะครับก็คือใช้ได้ผลดี ถ้าท่านผู้ชมมีพื้นที่น้อยนะครับปลูก 4-5 ไร่ก็7 วันฉีดครั้งหนึ่งได้นะครับ แต่ต้องฉีดในช่วงที่เขาแตกใบแล้วนะครับก็คือถ้าเป็นมันก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ กำลังดีนะครับหรืออ้อยก็ ประมาณเดือน2 เดือนเนี่ยนะครับกำลังดีสามารถที่จะฉีดได้ ก็ขอบคุณในส่วนของโรงแป้งต่างๆที่เผยแพร่ข้อมูลทางโซเชียลมีเดียและส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ